ของทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง มีทั้งของเล็กของใหญ่ดูกล่องดิ นี่ ผมยกไม่ไหวอะทุกคนหนักมาก ผมซื้อจนผมลืมอะว่ามันคืออะไรคล้ายๆกัน เมื่อกี้เป็น volume หนึ่งอันนี้เป็นอีก volume หนึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นหนึ่งอันสองเหมือนกันเนาะ ไปตั้งแบบนี้ นี่ขนาด สองร้อยเซนติเมตร
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะของแบกของเข้าบ้าน F อะไรเข้าบ้านบ้าง ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูในคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมีของที่แบบเพิ่งเข้าช่วงนี้ด้วย แล้วก็มีของที่แบบเพิ่งไปเจอมาด้วย ถ่ายทุก อี พี เจอของเก่าทุก อี พี นะครับ ในคลิปเนี้ยมีของที่เพิ่งเจอเพิ่งไปขุดเจอมาด้วย เท่าที่คำถามมาดูเหมือนแบบคนดองของแบบไม่แกะของอะน่าจะส่วนน้อย ส่วนใหญ่คนได้ของมา อยากจะแกะของกันมากกว่านะ ผมน่าจะเป็นคนส่วนน้อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอกฉันท์และถามเพื่อนๆ ถามพี่ๆ หลายๆคนก็บอกประมาณนี้แหละว่าปกติคนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยดองของกันหรอก มีผมนี่แหละแปลกอยู่คนเดียวนะครับ ล่าสุดเหมือนไปเจอเพน เอ็ม เอช Studio มั้ง สองสาม ปีที่แล้วอะยังอยู่ในกล่องอยู่เลย ยังไม่ได้แกะเลย ไม่รู้ว่าปวกขึ้นหรือยังนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ว่ากันแล้วกันนะครับ บางอย่างผมก็เอออะไรวะเนี่ยซื้อมาตอนไหนวะอะไรเงี้ย หรือบางอันเอ้ยแกะไปเมื่อแบบ สองสามปีที่แล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ถ้าใครจำได้ก็อาจจะแบบฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยว่าเออพี่แกะไปแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้แล้วกันนะครับ ของที่ผมนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ชิ้น จะมีของที่แบบทั้งแกะแล้วและยังไม่ได้แกะ น่าจะมีคนที่แบบชอบดูแบบแกะ กล่องแกะพัสดุกันแบบนี้อยู่เนาะ ถ้าถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ดูหลายๆรอบก็ได้ไม่ต้องดูรอบเดียวก็ได้ ของทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง มีทั้งของเล็กของใหญ่ดูกล่องดินี่ ผมยกไม่ไหวอะทุกคนหนักมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับว่า มีอะไรบ้าง เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงเนาะ เอ่อ เริ่มจากของที่แกะแล้วก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นจิ๊กซอว์ดาบพิฆาตอสูร อันนี้เป็นชิ้นที่ผมไม่มั่นใจว่าผมเคยแกะพัสดุไปแล้วหรือยัง อันนี้แบบทดสอบใครที่แบบดูช่องมานานน่าจะรู้ แต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่เคยแกะหรือเปล่าวะ ไม่คุ้นเลยแกะกันไปแล้วกันเนาะ ถ้าจำกันได้ดีน่าจะเป็น art ที่แบบภาคแรกๆเลย น่าจะเป็นซีซั่นแรกของดาบพิฆาตอสูรด้วย เป็นจิ๊กซอว์นะครับ สามร้อยชิ้น แล้วเขาก็มีกาวมีอะไรมาให้ นี่ผมไม่เคยแกะเลยนะทุกคน ดูดิ กาวเสียไปยังไม่รู้ มีเชือก มีอะไรเสร็จสับเลยนะ ทุกคนมีวิธีการต่อไหม ผมมีหลายอันแล้ว ยังไม่ได้ต่อสักอันเลยนะ มันต่อยังไงอะจิ๊กซอว์บอกกันหน่อยนะ ต้องซื้ออะไร ต้องเริ่มยังไง art แรกๆเลยเนาะของ Art Box N Sky เป็นลิขสิทธิ์นี่นะครับ เป็นภาพเป็นอะไรพวกนี้จะเป็นของ N Sky ทั้งหมดนะครับ สามร้อย ชิ้น ไซส์ประมาณใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งมั้ง สามร้อย ชิ้น ไม่ใหญ่มากนะครับ ไปใส่กรอบห้อยกันได้ปกจิ๊กซอว์นี้ผมก็ว่าน่าเก็บเหมือนกัน น่าจะได้มาแบบหลักร้อย ผมว่าไม่น่าแพง ไม่งั้นผมไม่ซื้อหรอก คอนเซ็ปต์ของเราคือ น่าจะเป็นของที่ราคาดีๆทั้งนั้นนะ ไม่งั้นผมคงไม่ซื้อ แล้วของชิ้นไหนผมได้มาเท่าไหร่ผมจะบอกทุกชิ้น โอเค ชิ้นต่อไป อันเนี้ยเป็นของที่ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร มันยังไม่ได้แกะนะทุกคน เนี่ย มันแอบมีเขาเอาโปสการ์ดของ ichibankuji มาน่าจะเป็นแบบของรางวัลเกลือจาก ichibankuji มั้ง แกะเลยแล้วกันนะครับอันนี้ไม่มั่นใจแล้วอยู่ในตู้ผมมานานอะไรวะเนี่ยอืมของรางวัลเกลือจากลายนี้นะครับผม ที่ผม F มาน่าจะมีอันนี้เป็นเหมือนผ้าคลุมครั้งนี้น่าจะเป็นแบบผ้าแบบยาวๆอ่ะนี่ รางวัล G นะครับน่าจะเป็นผ้าคลุมรุ่นที่สี่นะครับแกะไหม แกะให้ทุกคนดูไปเลยแล้วกันนะครับเป็นแบบเหมือนผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวมันเฟี้ยวน่าจะเขียนว่ารุ่นที่สี่ป่ะ นี่เป็นลายไฟด้วย เท่ดู รางวัลเกลือๆที่หลายๆคนมองข้ามนะครับแต่ผมว่ามันน่าเก็บ เอาไปแบบลองโต๊ะลองอะไรยังยังเท่เลยนะครับผมเอาไอ้ลายกบอะไปลองชั้นวางทีวีอะดีกว่าเก็บไว้ในถุงเฉยๆนี่เป็นรางวัล G รางวัลแรกเนาะแล้วก็อีกอันนึงเป็นเป็นสติกเกอร์นะครับ อันนี้ผมได้มาแบบหลักสิบอะแล้วคนเขาคงไม่ได้เก็บกันมั้ง หรือไม่เขาก็มีกันเยอะแล้วเขาเลยแบบปล่อยต่อเนาะนี่อิทาจินี่แบบเฟี้ยวๆเลยเอาไปแบบ ติดโน้ตบุ๊กติดอะไรพวกนี้นะครับ มีหลายคนมีหลายคนแล้วก็มีเป็นลายของแสงอุตสาเมฆเมฆแดงขาวนี่อย่างเฟี้ยวส่วนใหญ่ที่เราเห็นตามตลาดทั่วไปจะเป็นของแบบไม่ official เนาะอันนี้ก็คือแบบเอาไปแปะได้อย่างสบายใจภูมิใจได้เลยว่ามันเป็นของลิขสิทธิ์เนาะสติกเกอร์ อ่ะประมาณนี้ สองชิ้นละก็จะมีจิ๊กซอว์กับรางวัลเกลือ ichibankuji เนี่ยคือผมซื้อจนผมลืมอะว่ามันคืออะไรตลกอะเรียวๆไปเลยเนาะโอเคต่อไปอันนี้ละกันอันนี้น่าจะเป็น การ์ดมั้งที่ผมเพิ่ง F มาไม่นานอันนี้ไม่น่านานแต่ผมจำไม่ได้แล้วจริงว่ามันคือการ์ดอะไรนะชึบ อะไรวะเนี่ยเป็นการ์ดวันพีซเนาะ แบบเก่ากึกๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูโอ้แต่สภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันเนาะใบแรกเป็นนามินะครับนี่ ของแท้นะครับ Make in Bandai ปี สองพันสิบ นะครับเก่ามาก ดูใบต่อไปเป็น Chopper ปี สองพันสิบเอ็ด แชงหัวแดง นี่อันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด เช่นกันนะครับไอ้นามิเก่ากว่า โอเคต่อไปนามิเหมือนกันคนละ art นะครับคนละ art กับอันนี้อันนี้เป็นปี สองพันสิบ อันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็พวกนี้ครับโซโลโรบินโรบินยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่เลยนะครับโรบินเป็นแบบ ผิวสีนิดนึง ปี สองพันสิบเอ็ด ทั้งคู่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นซันจิกับลูฟี่ลูฟี่เป็นปี สองพันสิบเอ็ด ทั้งคู่เลยกับซันจิ คือจริงๆเขาขายอะเยอะกว่านี้นะแต่ผมอะมันไม่แพงหรอกมันใบละยี่สิบบาทมั้งแต่ว่ามันหลายๆใบมันก็หลายตังค์อยู่ถูกปะปี สองพันสิบเอ็ด ทั้งคู่เลยครับโบอากับลูฟี่แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นโบอากับลูฟี่นี่ อันนี้เป็นวิบวับด้วยนะครับน่าจะ rare แต่ว่า เยินมากไม่น่าจะเป็นลายการ์ดน่าจะลอกด้านล่างนะครับเห็นไหม นี่ด้วยความที่การ์ดมันเก่ามากแล้วนะครับ เป็นโบอาแฮนค็อกกับลูฟี่เสียดายมากเลยใบนี้ ถ้าแบบสภาพดีๆนี่ผมส่งเกรดแน่ โอเค ผ่านไปแล้วสามบล็อกไปต่อกับชิ้นเล็กๆกันก่อนละกันครับ อันนี้เป็นกล่องสุ่ม blind box ของ Ragnarok เป็นเกมแบบ ในวัยเด็กผมเลย อันนี้จะแกะนานและไม่ได้แกะสักทีว่าจะไปทำคลิปสั้นไม่ทำเดี๋ยวแกะในนี้แล้วกันเนาะให้คนที่ดูคลิปยาวใน YouTube ดูแล้วกัน ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่ว่ามันลดราคาเหมือนน่าจะเป็นพวงกุญแจนะ เหลือประมาณกล่องละร้อยเก้าสิบเก้าเองมั้งก็เลยซื้อมาซะเลยนะครับ เดี๋ยวแกะก่อน ชึบ นี่เป็น Ragnarok นะครับ มี ห้า ตัวนะครับ Deviling Poling Lunatic Angel Bafo Junior แล้วก็ Diluvishi ถ้าผมอยากได้ ผมอยากได้เอ่อไม่ Angel ก็ Bafo อ่ะเออ น่ารักดี จริงๆ น่ารักทุกตัว แต่ไม่เอาไม่อยากได้เบอร์ห้าไม่อยากได้เดลูวิชิมันธรรมดาสุดแหละ แต่ก็ไม่แย่ลิขสิทธิ์ต่างๆอยู่ด้านหลัง Gravity Love แล้วก็ Deck นี่มันกล่องสุ่มนะครับป่ะงั้นเราแกะกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรให้ดูเลยเหรอ อ่ะหนึ่งสองสามปังปังเป็น Lunatic กับ Poling นะครับ มาคู่เลย ตัวการ์ดก็ตามนี้ Ragnarok Monster อยู่ด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าเป็นการ์ดเขียนว่า Poling และ Lunatic กระต่ายกับตัว Poling นะครับ เป็นตัวแบบ basic basic เริ่มต้นที่คนเล่น Ragnarok ต้องไปตีครับ เอาให้ดูเนาะมันเป็นพวงกุญแจ มันแบบลดแล้วลดอีกอะกล่องราคาเดิมมันเท่าไหร่วะ ราคาเดิมมันน่าจะประมาณสามร้อยอะนี่ผมซื้อมาแค่แบบร้อยนี่น่ารักดี เออทำไมมันไม่ได้บอสได้อะไรวะ ได้ ลูกกระจอกอะแต่ก็น่ารักดีนะ เป็น Poling กับ Lunatic เนาะแล้วก็มีลิขสิทธิ์ด้านหลังนะครับ นี่ Gravity แล้วก็ ดี ที ดี เอส น่ารักปุกปิกหนักมากนะครับ เป็นแบบพลาสติกแบบหนักๆอะแต่ว่างานไม่ได้แบบเนี้ยบขนาดนั้นนะครับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ซื้อมาร้อยกว่าบาทก็โอเค พอคุยกันได้ โอเค ต่อไปนะครับ ผ่านไปไวเหมือนกัน ตอนนี้ record ไปโดยที่ยังไม่ตัดนี่คือ สิบ กว่านาทีแล้วนะทุกคน ต่อไปเอาเป็นชิ้นที่แกะไปแล้ว ผมเพิ่งซื้อมาเลย เพิ่งไปคอนเสิร์ตของค็อกเทลมาเมื่อไม่นานนี้มันมีเสื้อเจอร์ซี่ขายด้วยนะครับ นี่เอามาแกะให้ดูด้วยเลยแล้วกัน แล้วก็ของลูกชิ้นน่ะ ถ้ามีขายในแอปส้มเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้วยเผื่อจะไปช้อปปิ้งกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีขายหรือเปล่านะ ถ้ามีขายเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ เป็นเสื้อของ ค็อกเทลนะครับ ที่เขาทัวร์เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนาะ ตัวถุงก็ไม่มีอะไรเนาะ ราคาอยู่นี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วความพิเศษของเสื้อตัวนี้คือนอกจากเขาเป็นเสื้อที่เขาไว้ทัวร์ทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้ว มันเป็นเสื้อที่ เอ่อทางค็อกเทลเขา collab กับตัว Umbro ด้วยนะครับ Umbro เป็นเป็นแบบ แบรนด์กีฬาแบรนด์ชุดบอลคลาสสิกที่แบบ ผลิตมาอย่างยาวนาน อย่างเฟี้ยวมันถ้าจำไม่ผิดมันจะมีสีขาวกับสีดำเนาะแล้วก็ผมว่าสีดำก็ safe ดีเอาไว้แบบใส่ได้หลายๆบริบทเป็นลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นนะครับข้างในมีตรงนี้ตรง tag ตรงนี้ก็จะมีอัมโบกับค็อกเทลด้วย วงดนตรีที่แบบหลายๆคนน่าจะรู้จักเนาะนี่นี่นี่ผมชอบ tag ตรงนี้มันจะออกแบบทองทองหน่อยเนาะเป็นอัมโบกับตัวโลโก้ของวงค็อกเทลเขานะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบด้านหลังเขียนว่า e v e Tour เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือทัวร์เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของเขานั่นเองนะเป็นแบบเสื้อเจอร์ซี่แล้วก็ลายมันมีลายด้วยนะเป็นลายแบบเป็นโลโก้ของค็อกเทลเขาอะอยู่ตามเสื้อด้วย เห็นปะเฟี้ยวเฟี้ยวมากนะแล้วก็นี่อัมโบกับค็อกเทล detail มันจะมีประมาณนี้ผมมีโอกาสได้ไปคอนเสิร์ตเขามาพอดีก็เลยแบบเออ เก็บเป็นที่ระลึกแล้วกันเพราะว่าคอนเสิร์ตเขาครั้งสุดท้ายแล้วเนาะทุกคนไม่แน่ใจว่ามีขายหรือเปล่านะโอเคต่อไปเราไปชิ้นนี้ก่อนแล้วกันน่าจะมาคู่กันสองชิ้นนี้ สองชิ้นนี้มาคู่กันนะครับเดี๋ยวแกะกล่องบนก่อนแล้วกันของพี่ ท่านหนึ่งส่งมาให้ผมรีวิวตัวแสงอุษากล่องสุ่มแกะให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่นานเลยเมื่อไม่กี่วันเนี้ยก่อนผมมาอัดวิดีโอตัวเนี้ย bubble มาสีดำเลยนะฮะมันจะมีสองเซตถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเซตแสงอุษามันจะมีแค่แสงอุษาทั้งหมดเลยนะปึ๊บ อันนี้เป็นคาคุสึฮิดันแล้วก็ซาโซรินะครับด้านนี้เป็น นางาโตะโคนันแล้วก็น่าจะเป็นฮิดันแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเพนพวกนี้ไม่ใช่ตัว secret นะตัว secret เป็นฮิดัน โอเคอันนี้เดี๋ยวแกะให้ดูเนาะเดี๋ยวทำคลิปให้ดูแยกไปนะมีทั้งหมดหกตัวนะมีแค่หกบล็อกในนี้หกบล็อกย่อยนะครับแล้วก็เป็นรุ่น secret เหมือนเดิมเนาะต่อไปอีกกล่องนึงเป็นอีก volume นึงนะผมแกะเลยละกัน
A few moments later.
คล้ายๆกันเมื่อกี้เป็น volume หนึ่งอันนี้เป็นอีก volume หนึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นหนึ่งอันสองเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็มีทั้งหมดเจ็ดแบบเช่นเดิมนะหน้าหน้ากล่องเป็นรูปอิทาจิด้านข้างเป็นซาโซริดีดาระคิซาเมะนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นโทบิเซสึเนาะตัว secret น่าจะเป็นอิทาจิร่างสัมภเวสีคืนชีพนะครับคิดว่าใช่ อันนี้ดูโอเคกว่านะผมว่าคนน่าจะอยากได้ตัวอิทาจิที่เป็นสัมภเวสีคืนชีพมากกว่าฮิดันที่เป็นอีกโหมดหนึ่งเออไอสองกล้องเนี้ยเดี๋ยวผมเอามาทำคลิปเต็มให้คลิปแยกให้ละกันนะครับแกะแบบลุ้น secret กันเอาอันนี้ก่อนละกันนะครับนี่เป็น Pull and Bear นะครับ อันนี้เป็นเสื้อ PlayStation กับ Pull and Bear เขา collab กันนี่ เสื้อเป็นเสื้อเจอร์ซี่แหละผ้าดีมากเลยนะผ้าแบบเย็นๆนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์อันนี้น่าจะเป็น PlayStation ทู นะถ้าผมจำไม่ผิดโลโก้นี้ นี่ detail แบบเรียบๆเนาะด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ เรียบๆเลยแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีแค่ตัว tag อันนี้ PlayStation อะไรก็ไม่รู้อันนี้ย่อมาจากอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับของ Pull and Bear อันนี้ราคานะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทผมชอบสกรีนเขามากเลยมันเป็นแบบ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน นี่ สวยมากแล้วมีภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะครับ ประมาณนี้เฟี้ยวดีแล้วก็อันนี้ อันนี้ผมพอจำได้อยู่น่าจะเป็นกรอบไว้ใส่การ์ด คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วไอ้คลิปแกะของ unbox ของอะไรพวกนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำมันมันแทบทุกรอบเลยคือมันมีของที่แบบ มันมาพร้อมๆกันอ่ะผมก็เลยเออเอามาแกะทำคลิปดีกว่าเหมือนแบบอัปเดตให้ทุกคนดูนะว่าเออช่วงนี้เรา F อะไรมาบ้างเนาะสังเกตดูป้าว่าทุกคลิปอ่ะมีการ์ดทุกรอบเลยอ๋อเป็นแค่นี้เองห่อใหญ่โตมีแค่นี้ อันนี้มันเอาไว้แบบเป็นกรอบเนาะแล้วก็ใส่การ์ดเข้าไปด้านใน แบบนี้แล้วก็มีพวกพวกน็อตกับหมุด ไปตั้งแบบนี้ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปดูอีกทีหนึ่งอันนี้เสียเวลานะมาแกะมาอะไรก็มันมีมาให้สามชิ้นชิ้นกรอบสำหรับใส่การ์ดแล้วก็มีปิดหน้าแล้วก็หลังไอเนี้ยมันต้องแกะตัวหุ้มอะคริลิกอีกทีหนึ่งนะถึงจะสวยนะครับแล้วก็ผมซื้อแบบเดี่ยวมาหนึ่งอันแล้วก็แบบเก้าช่องมาอีกอันหนึ่งน่าจะไม่เหมือนกันแล้วก็มีตัวหมุดเหมือนกันเนาะแบบเนี้ยต่อไปเอาชิ้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นหมอน หมดเซียนผมแกะให้ดูอันนี้ผมเพิ่งซื้อมาไม่นานนี้หรอก นี่นี่ดูความรีบของผมนี่นี่ เห็นปะตัดเกือบเข้าแล้วเรียบร้อย โอ้โหขาดเลยอะ ดูดิ ผมตัดขาดเลย จริงมันเอาไว้ถืองี้ได้เนาะมันเป็นหมอนโหมดเซียนนะครับมันน่าจะมากับพวกเก้าอี้ gaming เนาะแต่ว่าเขาแยกขายหมอนด้วยผมเลยซื้อมาราคาเต็มมันน่าจะ สองพัน มั้งผมกดมาน่าจะประมาณ flash sale ของเขาเหลือประมาณหกร้อยต้นๆอันนี้ผม cap ให้น้องๆดูหลายๆคนไม่รู้ว่าเขาไปกดตามกันหรือเปล่าด้านหน้าก็จะมีแบบผนึกแล้วก็เนี่ย Naruto Edition ที ที Racing dot co สองพันสอง เอ็ม เค ลิขสิทธิ์ของอาจารย์มาตาชินั่นเองนะครับโอเคเอาตัวหมอนให้ดูอันนี้เฟี้ยวมากบอกเลยวัสดุดีเหมือนกันนะเนี่ยผ้ามันเป็นแบบกำมะหยี่ด้วยเนาะดูดินั่งทำงานเอาเป็นหมอนข้างก็ได้นะทุกคน นี่ detail ดีมาก ชึบ แบบนี้แล้วก็มีโลโก้ของตัวแบรนด์เขาอยู่นะครับนี่ตรงนี้ ที ที Racing นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลิขสิทธิ์นารูโตะชิปปุเดนราคาเต็มมันน่าจะแพงแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปัจจุบันมันเท่าไหร่เนี่ยแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะเผื่อจะอยากได้กันเนาะอันนี้ดีเลยโอเคเลยนะครับเนี่ยมาหิ้วก็ได้แบบนี้เราเป็นแบบนารูโตะหมดเซียนหรือไม่ก็ไปนอนประมาณนี้นะครับโอเคผ่านมาแล้วชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้กล่องใหญ่เบิ่มเลยนะครับทุกชิ้นก่อนหน้านี้ที่พูดมาเป็นของที่ซื้อเองทั้งหมดจะมี แสงอุตสาสองกล่องที่ทางพี่ท่านหนึ่งพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเขาส่งมาให้รีวิวเขาบอกว่าเอาไปรีวิวแล้วกันอยากดูผมรีวิวมากกว่าที่จะไปแกะเองอะไรประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวติดตามไว้แล้วกันเนาะสองกล่องนั้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นทาง เอส พี อาร์ Food ส่งมาให้เป็นโอโตรินะครับแถมฟรีของเล่นทุกซองนะครับอันนี้มีสองบล็อกแต่ว่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูบล็อกนึงก่อนนะครับ
A few moments later.
ปึ๊บ ชึบอันนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ก็เป็นขนมโอโตริแถมฟรีการ์ดอาณาจักรชุดสิ่งมีชีวิตสุดมหัศจรรย์แห่งท้องทะเลเป็นการร่วมมือกันระหว่างทางบริษัท เอส พี อาร์ และทาง เอ็น เอส เอ็ม องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์มีการ์ดทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบเลยนะครับชื่อชุดว่า Animal Kingdom Ocean Wonder นะครับอาณาจักรสัตว์โลกนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูหนึ่งบล็อกสำหรับบล็อกเนี้ยสามารถสั่งซื้อได้แล้วใน Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ไปซื้อกันนะครับเป็นขนมหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ตัวขนมหน้าตาแบบนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะครับจะมีรสบาร์บีคิวด้วยนะครับอยู่อีกบล็อกหนึ่งเดี๋ยวผมเข้ามาแกะค่อยมาพูดให้ฟังในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะเป็นขนมห่อเล็กๆแบบนี้นะครับกำลังหิวพอดีเลยอัดคลิปตอนคืนนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะตัวการ์ดออกมาก่อนแล้วกันเนาะน่าจะแบ่งเป็นสองประเภทเนาะสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนาะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันดีกว่าครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะน่าจะมีสองแบบเนาะจะเป็น starter กับตัวแบบยกลังแบบนี้นะครับทุกคนก็จะมีลายเป็นปลาดาวนี่อเล็กซันโลนะครับแล้วก็ปลากระเบน นี่ แล้วก็เต่าทะเล ชึบ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นแมงกะพรุนนะครับอันนี้ซองสวย สีสวยเลยทีเดียวอันนี้เป็นวาฬ แล้วก็อันนี้เป็นฉลามไม่รู้ฉลามอะไรเหมือนกันอันนี้เป็นปลานีโม่เป็นแบบการ์ดสะสมนะครับทุกคนก็จะมีแค่สองแบบอย่างละหนึ่งร้อยยี่สิบแบบแสดงว่าหนึ่งลายมีสองแบบเลยมีทั้ง normal และ rare นั่นเองนะมาแกะกันเลยแล้วกันนะครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บหอยเกียวชั้นเหลืองมีระดับความอันตรายมีอะไรนี่เป็นแบบสาระมากๆเลยนะทุกคนแบบเอาไปเล่นกับลูกกับหลานได้นะครับไปแบบเอาเป็นความรู้ได้แล้วเหมือนจะเป็นการ์ดเอาไว้เล่นได้ด้วยนะครับ แล้วหลังสวยเหมือนกันนะครับเป็น Ocean Wonder การ์ดอาณาจักรสัตว์โลกชุดสิ่งมีชีวิตสุดมหัศจรรย์แห่งท้องทะเลนะครับหนึ่งสองสามปั๊บเป็นปลาพระอาทิตย์นะครับยังไม่เจอวิบวับนะครับซองที่สามนะครับหนึ่งสองสามปั๊บปลาปากกลมอุ้ยแอบร้อนเหมือนกันนะ ระดับความอันตรายสี่สิบแอบดุเนี่ยสี่สิบเลยเขามีความมีเปรียบเทียบกับตัวไซส์มนุษย์กับตัวปลานั้นๆด้วยนะนี่นี่ เล็กกว่าคนเยอะเลยนะครับส่วนอันนี้ดูปลาพระอาทิตย์ดิใหญ่กว่าคนเยอะมาก เปรียบเทียบได้ดีมากๆเลยนะครับอร่อยและยังมีสาระด้วย <laughs> ปึ๊บเป็นปลาซีลาเคนปลาซีลาเคนอันนี้ไม่เคยได้ยินเลยความอันตรายสิบแปดเท่านั้นแล้วก็มีแบบระดับความลึกลับด้วยนะแบบความหายากของตัวปลาอะไรอย่างงี้มั้งอันนี้ค่อนข้างสูงนะครับเก้าสิบห้าเลยนะครับความหายากเก้าสิบแปดขนาดสองร้อยเซนติเมตร ไม่เคยได้ยินต่อไปนะครับใบที่ห้าแล้วเป็นหมึกมหึมานะครับขนาดโอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย เซนติเมตรทำความหายากคือเก้าสิบสองนะครับอันตรายซะด้วยห้าสิบหกเราจะกล้ากินมันลงไหมครับเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่มาก ต่อไปนะครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บ ดาวแสงอาทิตย์ก็คือปลาดาวแสงอาทิตย์หรออืมหาไม่ยากด้วยแต่ผมไม่เคยเห็นแมลงสาบทะเลยักษ์อันตรายแค่สี่เองแสดงว่าไม่ดุ หนึ่งสองสามปุ๊บ อะไรวะเนี่ยเม่นดอกไม้เป็น rare นะครับเป็นแบบวิบวับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกับการ์ดธรรมดาอ่าเป็นการ์ด rare นะครับมันจะเป็นแบบลายเพชรวิบวับวิบวับนะครับเป็นเม่นดอกไม้นะฮะถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมแทรกให้ดูอีกทีนึงนะเดี๋ยวผมแกะทิศรวดเดียวเลยแล้วกันนะครับอีกสี่ใบทั้งหมดนะครับก็จะมีอันนี้แมงกะพรุนพระจันทร์ชื่อปลาเหาฉลามอยู่บนฉลามเนาะ
ตัวที่เกาะ
แล้วก็อันนี้เป็นผีเสื้อทะเลอันนี้เป็นปึ๊บเม่นดอกไม้เป็นแบบธรรมดานะครับอันนี้เป็นแบบวิบวับ เห็นหรือเปล่าว่ามันแตกต่างกันโอเคประมาณนี้โอโตริมีขายในแอปส้มเรียบร้อยแล้วณวันที่ผม public คลิปขึ้นไปเนาะน่าสนใจมากนะนะเอาไปซื้อไปเล่นกับลูกกับหลานได้นะเป็นความรู้ด้วยสัตว์โลกใต้ทะเลมีอะไรบ้างที่น่าสนใจเนาะเออเอาไปเล่นบ้างเดี๋ยวผมเอานี้ไปเล่นกับหลานเนาะเป็นความรู้ด้วย <laughs> บางตัวอาจจะแบบน่ากลัวน่ากลัวแบบเนี้ย ก็ให้ความรู้เขาได้เขาจะได้ไม่กลัวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อๆไปเร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับ